อาจารย์พี่น้องมากินข้าวเดี๋ยวก่อนจะกินข้าวขอเล่าเรื่องก่อน <laughs> เดี๋ยวยายมองกลับมารายงานโต้เลยเด้อจ้ะพี่น้องหลายคนก็ถามว่ายายมองหายไปไสมาหายหน้าไปไสมาเกือบอาทิตย์ ยายมองพาพญายโรเจอร์ไปเที่ยวไต้หวันจ้ะพี่น้องไปกับกลุ่มหมู่เนาะแล้วก็บริษัทเพิ่นจัดทัวร์พาไปจ้ะพี่น้องกินหรูอยู่สบาย แล้วก็นั่งเครื่องเอว่าแอร์จ้ะพี่น้องเครื่องบินลำบักใหญ่หนึ่งนั่นล่ะคนเต็มลำจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ยายมองกับหมู่กับพากันนั่งรถนครชัยแอร์ไปลงอยู่ฟิวเจอร์ปาร์คเนาะยายมองกับบ่ฮู้ดอกคำว่าฟิวเจอร์ปาร์คแต่ได้ยินบ่อย ก็ไปกับหมู่ล่ะจ้ะพี่น้องให้หมู่นำว่าซั่นเถาะ <laughs> ว่าเฮาคนบ้านนอก <laughs> บัดนี้หมู่ก็เลยว่าอุ้ยเฮาไปกันหลายคนเดี๋ยวแบ่งขึ้นแท็กซี่อ่ะ อ่าอ่า สามสี่คนคันหนึ่งเออมันมันกำลังพอดีเพราะว่าเฮาเอากระเป๋าไปนำเนาะก็นั่งคนละคันหมู่ก็นั่งไปก่อนยายมองก็สังเกตแล้วว่าเอ้ยแท็กซี่มานำกัน แต่ละคันบ่เปิดคำว่าแท็กซี่บ่มีไฟว่าแท็กซี่บ่มีคำว่าว่างบ่มีคำว่าแท็กซี่มิเตอร์บ่มีเปิดอิหยังเลย ยายมองก็ผิดสังเกตอยู่เดี๋ยว ยายมองก็ เบิ่งอยู่ว่าเขาสิวางไหน หมู่ก็ ขึ้นรถนำไปยายมองก็ขึ้นคันที่สองแล้วก็นำไปแล้วก็ถามแท็กซี่ว่านำเขาไปเด้อ ขับเพิ่นขับไปเรื่อยๆเพิ่นว่าโอ้ยหาบ่เห็นแล้วเสียโอ้ย พวกเจ้ามานำกันจั่งใด อันขับรถ ถ้าขับรถหูทางมันบ่ได้หายไปไสดอกยายมองก็เลยต่อ สายอ่า หาหมู่เนาะหมู่ก็บอกว่าให้เขามานี่ให้ขึ้นมองนี้มองนี้บัดนี้ ยายมองเสร็จแล้วยายมองก็บอกว่าเปิดมิเตอร์แหมคือบ่เปิดมิเตอร์ว่าซั่น เจ้า สิตุกติกอีหยังประมาณนี้ บ่ได้เด้แท็กซี่มันต้องมีมิเตอร์ต้องเปิดมิเตอร์เด้อจั่งซี้นะ นั่นล่ะ บัดนี้ก็ เขาก็ว่าหุย สิเอาราคาขึ้นรถคันหน้านั่นแหละ มานำกัน ราคาเดียวกันเพิ่นว่าโอ้ยบ่เด้อ แท็กซี่ต้องมีมิเตอร์ใดแท็กซี่อิหยังบ่มีบ่มีมิเตอร์เฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูกต้องไดบ่ถูกต้องเปิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็เว้าโดนเติบเพิ่นก็บ่เปิดจ้ะพี่น้อง แล้วก็เลยขู่ว่าเดี๋ยวสิอัดคลิปเฮ็ดคลิปได้ประมาณนี้เพิ่นก็เปิดมิเตอร์จ้ะพี่น้องเพิ่นก็พาเขาไปซอยใดบุ บัดนี้ก็เลยบอกว่าให้ไปตามทางเขาบอกเด้อว่าซั่น ขึ้นสะพานไปเขาไปในซอยแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง พอไปฮอดทีมิเตอร์ก็โชว์ว่าหกสิบเจ็ดบาทเนี่ยมองใจปั๊มเด้อให้ไปเลยแปดสิบติปติป ติปที่เจ้า หลอกข่อยบ่ได้แต่ข่อยใจปั๊ม ข่อยให้ติปเจ้า ถามหมู่ว่าเจ้าจ่ายเท่าใดรถคันแรกสองร้อยแปดสิบพี่น้องอุ้ยแท็กซี่อิหยังบ่มีมิเตอร์ เดี๋ยวเว้าด้นแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปอื่นๆ เดี๋ยวยายมองก็สิค่อยๆ ปล่อยมาเรื่อยๆเนาะอยากให้ฮู้ว่าไปเที่ยวอ่าไต้หวันนี่ ไปเมืองถนนหนทางบ้านเมืองเขาเป็นจั่งใดก็อยากให้เห็นนำเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองก็ได้ภาพมาบ่หลายเท่าใดดอกพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่โรเจอร์กำลังนอนพักผ่อนอยู่เนาะเราบ่ค่อยสบายจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ คนบ่ได้เที่ยวสมบุกสมบัน <laughs> ดน <laughs> อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อจ้ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า